นะครับเรื่องแบบนี้ถ้าเป็นผมยอมไม่ได้หรอก แต่ถ้าเป็นผมเป็นผู้บัญชานะผมไม่รับมอบไม่ง่ายหรอก นะโอเคนะฮะอันนี้พูดแค่นี้คงเข้าใจแล้วล่ะ คือคดีแบบนี้นะผมมองว่า ผู้บัญชาในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยตอนนี้คงไม่ยอมหรอก นะครับที่ให้ลูกน้องที่เสียชีวิต นะฮะตายฟรีนะครับผมเชื่อว่าจากการที่ผมฟังที่ให้สัมภาษณ์นะครับที่ไม่ว่าจะเป็น ท่านรองโจ๊กนะฮะหรือทางท่าน รองต่อศักดิ์นะครับที่ลงมาดู คดี นะผมว่าทุกคนเข้าจริงว่าจังนะแต่ความรู้สึกผมจริงแล้วเนี่ยขอให้ดูตัวอย่างนะ คดีปี51นะที่เกิดที่อยุธยาแล้วก็มีคนร้ายยิงเจ้าที่ตำรวจนะครับตาย3ศพ นะครับตอนนั้นนะครับผมไปรองงานภาคหนึ่ง นะฮะอย่าไปทำไมต้องรับมอบตัวมันง่ายเหลือเกิน นะครับแต่ถ้าง่ายมอบตัวง่ายรับง่ายก็ให้ประกันง่ายๆดีครับ ถ้าความเห็นผมนะ เมื่อคุณมอบตัวรับมอบแล้วให้ประกันไปง่ายๆเลยอย่าไปคุมไว้ นะครับเรื่องแบบนี้ถ้าเป็นผมยอมไม่ได้หรอก นะครับเพราะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นขอให้ดูคดี อยุธยาแล้วกันผลมันออกมาเป็นยังไง
ครับ
นะครับในที่สุดคนร้ายฆ่าตัดตอนกันเอง
อืม
นะตำรวจตาย3ศพวันนั้นมันก็ตัดตอนกัน3ศพ
ครับ
นะเรื่องนี้ผมเจ็บช้ำนะในฐานะที่ผมเป็น อดีตตำรวจแต่ตอนนี้เราเกษียณแล้วนะครับแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยฝากด้วย นะท่านผู้จัดการภาค 7นะฮะก็เก่งนักหนาไง นะแล้วรับมอบตัวง่ายเหลือเกิน นะครับอันนี้ก็ฝากไว้แล้วกัน นะฝากเพื่อนๆตำรวจด้วยแล้วกันแต่ถ้าเป็นผมเป็นผู้บัญชานะผมไม่รับมอบไม่ง่ายหรอก
อืม
นะโอเคนะฮะอันนี้พูดแค่นี้คงเข้าใจแล้วล่ะ นะ
ท่านได้ส่งพวงหรีดไปแสดงความเสียใจกับทางผู้เสียชีวิต
ส่งไปครับผมส่งในฐานะที่ผมถึงพ้นแล้วไม่รู้จักส่วนตัวนะแต่เห็นแล้วการเป็นนายตำรวจแล้วก็โดนยิงแบบเนี้ย นะผมสลดใจนะแล้วไม่คิดว่าคนเรามันจะโหดเหี้ยมขนาดนี้ เพราะนั้นอย่าไป ให้ความเมตตากับไอ้พวกที่มันโหดเหี้ยมแบบนี้เลย
ครับ
นะฮะอยากเห็นผลออกมายังไง
อืม